ฉันจันดาวแซ่บซิดค่ะมื้อนี้สิพาไปเก็บสมุนไพรนะคะนะ มื้อนี้เฮาสิไปเก็บสมุนไพรอีหยังกะเดี๋ยวค่อยมาติดตามมาเบิ่งนะคะนะ โอเคเดี๋ยวไปกันเลย จ้ามื้อนี้ก็คือสมุนไพรแล้วจ้ะเนาะสมุนไพรเฮาสิไปเฮ็ด สมุนไพรมื้อนี้เฮาสิไปเฮ็ดหยัง เดี๋ยวก็รอติดตามเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง นี่ก็คือยานางเด้อค่ะเนาะ ยานาง ยานางอีกแล้วจ้ะ
จ้ะ
เฮามาเก็บของข้างบ้านเลยนะจ้ะเนาะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ยานางเลยค่ะนะ สมุนไพรไทยนี่ก็คือว่า ภาษาอังกฤษแปลว่าหยังฮะสมุนไพรไทยเดี๋ยวให้น้อง เล่าให้ฟังเด้อ
จ้ะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือนะคะ
เว้าดังๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเฮาบ่มีไมโครโฟนเอาเว้าดังๆกันหน่อยนะ
โอเคจ้ะ The name of English is Tilia cora นะคะ เราก็จะไปทำเป็น juice ไป crush to be juice นะคะ and or we can call chlorophyll ก็ได้นะคะ chlorophyll ไม่มีสารกันบูดนะคะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมดีต่อสุขภาพนะคะ ที่วันนี้จะเอาไปทำเพราะว่าตัวจอยเองนั้น เป็นภูมิแพ้นะคะ มาหลายวันไปหาหมอฉีดยามาหลายรอบแล้วมันไม่ดีขึ้น ส่วนที่กินแล้วดีขึ้นก็มียาเขียว แล้วก็อันนี้จะทำให้เป็นยาเย็นนะคะ จะทำให้ร่างกายเนี่ยลดอุณหภูมิความร้อนในตัวในกายลงไปนะคะ ตุ่มที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะน้อยลงไม่คันนะคะ มันดีต่อสุขภาพมากๆ ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยลองทานเนี่ย ต้องคั้นสดๆนะคะล้างให้สะอาด แช่ตู้เย็นไว้จะดื่มง่ายกว่านะคะ ถ้าคนไหนที่แบบว่ากินยากหน่อยก็อาจจะเพิ่มน้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แต่มันต้องเยอะนะ
ค่ะ
มันจะดีต่อสุขภาพมากเลยนะคะ
อันนี้ก็คือ
Tilia cora ค่ะ Tilia cora ค่ะ
ภาษาไทย
ใบยะนางค่ะ
ใบยะนางนี่นะคะใบยะนางแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเก็บ ใบยะนางมาแล้วนะคะเราก็จะใส่เกลือลงไปเพื่อล้างทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดเนาะค่ะนะ แล้วก็เขาก็แยกใบยะนางมาแล้ว แยกจากเครือมาแล้วเนาะเขาก็สิแช่ไว้ประมาณสัก10 ถึง 30 นาทีเนาะค่ะเนาะ อันนี้เนาะเขาสิแช่ไว้เนาะ10 ถึง 30 นาที แช่ไว้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ แช่ไว้ล้างทำความสะอาดทั้งฝุ่นทั้งอย่างละจ้ะ ทั้งฝุ่นทั้งหนังเนาะ อ่ะวันนี้เขาล้างไว้ก่อนเนาะ หลังจาก เราล้างน้ำย่านางนะคะ ล้างย่านางแล้วก็แช่เกลือมา เป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว ทีนี้เราจะมา ทำการ ขยี้ขยำขย่ำขยี้ ที่เรารู้ว่าย่านางมันกินได้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า ต้องบอกกล่าวนะก่อนนิดนึงเพราะว่าเท้าความไปนิดนึงคือ แม่ตุ่ม ย่าตุ่มนี่คือเป็นน้องสาวของแม่แฟนนะคะ เป็นน้องสาวของแม่แฟนซึ่งทำงานในมูลนิธิของพระดาบสนะคะ เป็นทำงานในมูลนิธิ แกบอกว่าน้ำย่านางเนี่ยหลังจากที่เราเคยกินใส่น้ำใส่แกงหน่อไม้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าหน่อไม้มันมีความร้อนหน่อไม้มันคือเป็นอาหารที่ร้อนเป็นอาหารฤทธิ์ร้อน ก็เลยเอาน้ำย่านางมาเป็น ฤทธิ์เย็นเพื่อที่จะไป คลายอะไรอะ ความร้อนของหน่อไม้เนาะ พอคลายความร้อนของไม้ไอเราก็ไม่รู้เอ๊ะย่านางมันกินได้ด้วยเหรอ เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วย่าบอกว่า น้ำย่านางมันกินสดได้เพื่อบรรเทาคือเพื่อล้างพิษในร่างกายแต่ว่าต้องคั้นสดๆคั้นสดๆกินสดๆล้างพิษในร่างกาย ให้มันออกไปเนาะ โดยที่ว่าตอนแรกเราไม่รู้นะอันนี้คือเป็นภูมิปัญญาของคนเฒ่าคนแก่เนาะ แต่ว่าไอเราไม่รู้แต่ทีนี้ว่าเรารู้แล้วล่ะว่า ย่าตุ่มแต่ย่าตุ่มได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ซึ่งแกก็ได้
ถ่ายทอดส่งต่อมาให้เรา
ถ่ายทอดแล้วก็ส่งต่อเรามาและที่สำคัญแกก็ได้พระราชทานเพลิงศพของ พระเจ้าอยู่หัวเนาะ แล้วก็ แกก็บอกไว้ว่า แกทำงานมูลนิธิพระดาบสนะคะ ทีนี้เราจะ ทำ ยองอย่านาง
Tarea crush Tarea crush นะคะแล้วก็จะ
อันนี้คือนางเอกเราวันนี้ <laughs> เราจะใช้น้ำสะอาด
crush น้ำไม่เก็บ ไม่สบาย ทำกินเองนะคะ เพราะว่าเป็นภูมิแพ้แพ้มาก แพ้จนแบบ อันน้ำสะอาดนะคะ อันนี้น้ำสะอาดนะ That's clear water นะคะ cleanse นะคะ cleanse water. We gonna crush terracotta by my hand นะคะ and I wash already and it's up to you, you gonna crush hard or soft, up to you นะคะ Like this. For me, I'm gonna do like this because my own way.
นางเอกของเราพูดดังนิดนึงเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ได้ยิน เพราะว่าเราไม่มีไมโครโฟน <laughs> เราใช้จาก
Okay.
โทรศัพท์
I'm gonna crush like this นะคะ หรือแถวบ้านเรียกว่าหยองนะคะ
โยง
ค่ะ แถวบ้านเรียกว่าหยองนะคะ
เราใช้น้ำสะอาดนะคะ
น้ำสะอาดใช่แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเราดื่มเองเราต้องใช้น้ำสะอาดนะคะ
หลังจากที่เราเคยใส่แกงหน่อไม้เนาะใช่ไหม
Yes.
แกงหน่อ ไม้
We put in the Thai soup นะคะ เป็น bamboo soup นะคะ But today we gonna eat like chlorophyll นะคะ because it make me feel good and when you pee, you don't smell anything from your pee. You drink as water. ต่อไปกัน
ต่อเลยค่ะ ต่อภาษาไทยด้วยค่ะ แปลภาษาไทยด้วยฟังไม่รู้เรื่อง
เป็นภาษาไทยเหรอคะ
ที่พูดตะกี้คือว่าอะไร
อ๋อ เราก็จะดื่มแทนน้ำไปได้เลยนะคะ แต่ว่าคนไหนที่ดื่มยากอย่างที่บอกนะ จะต้องเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน ให้มันเย็นจัดๆนะคะหรือว่าจะใส่น้ำแข็งก็ได้
เย็นเจี๊ยบ
จริงๆ ควรจะดื่มโดยไม่ใส่น้ำแข็งจะเป็นการดีมากเลยนะ เพราะเราจะได้เน้นๆ ไม่เหม็นนะคะ ฉี่จะไม่เหม็นเลยนะ อันนี้ confirm
ไม่เหม็นเขียว ไม่เหม็นขิวนะ
มันจะเหม็นเขียวค่ะ มันจะ feel like asparagus เป็น fresh asparagus นะคะ กลิ่นมันจะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าดื่มยาก
อือหือ
แต่สำหรับตัวจอยดื่มได้เพราะว่ามันดีต่อสุขภาพ
มันดีตรงที่ว่าหนึ่งคนที่ดื่มแอลกอฮอล์
จะขับสารพิษใช่ จะขับความร้อน
จะขับสารพิษออกมา อันนี้เนาะยองอย่านั่งเนาะสำหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์อ่ะน้องจอยอธิบายจ้ะ
สำหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำอย่างเช่นจอยนะคะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะหนึ่งทำงานด้วยแล้วก็สองสังสรรค์กับเพื่อน
ใช่ ทำงานอะไรบอกก่อน
เกี่ยวกับเหล้านะคะ เป็นร้านอาหารเนาะก็ประสบการณ์ก็หลายที่อยู่แล้วทีนี้มัน
ต้องบอกก่อนนะคะว่าน้องนี่เป็น assist ของY Connection นะคะหรือว่า
No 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 stop เลย stop stop เลยอย่าเอาเขาเข้าไปเกี่ยวข้อง
อ๋อ หมายความว่าคุณเคยทำงานที่นั่น
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ เราจะไปพาดพิงเขาไม่ได้ เขาจะปรับ
เอาตายละ ถ่ายไปแล้วด้วย
ก็ตัดออกไงไปตัดออกเอาตัดไม่ได้อีก
อันนี้เราเอา take เดียวจบ คือหมายความว่าเขาเป็นผู้จัดการร้านไวน์ร้านหนึ่งนะคะ แล้วก็
ใช่
มันก็มีการ test กับลูกค้าบ้าง test กับหลายๆอย่างบ้างนะคะ หลายๆอย่างบ้าง คือคนทำงานร้านไวน์เนี่ยมันต้องมีการดื่มอยู่แล้ว และน้องเป็น assist เป็นผู้จัดการ assist ก็คือผู้จัดการ เพราะว่ามันไม่มีผู้จัดการมี assist คนเดียวก็คือเป็นผู้จัดการนั่นแหละ
เอออธิบายเยอะ
แล้วก็คือทำมาหลายๆอย่างหลายๆ ครั้งก็คือมีการดื่มเนาะดื่มด้วยงานและดื่มด้วยความชอบ ดื่มด้วยงานด้วยแล้วก็ด้วยความชอบด้วย ทีนี้ก็กลายเป็นว่าเราดื่มแอลกอฮอล์ค่อนข้างเยอะมันก็เลยสะสม
สะสม สะสม ใช่
ทีนี้ว่าย่าก็บอกว่าไอ้ตัวเนี้ย มันช่วยลด ความร้อนในร่างกายเราได้แล้วก็เวลาเราเป็นผื่นเป็นอะไรเนี่ย ดื่มไอ้ตัวนี้ไม่ถึง2ขวดนะคะท่านผู้ชม ทุกคนเนาะดื่มไม่ถึง2ขวดนะ มันดีขึ้นมากเลย
เห็นผลทันทีที่ดื่ม
แล้ว มันเป็นผลสำหรับวันนี้ที่เราจะมาทำนี่อย่างก็คาราฟิลบ่
Yeah, chlorophyll
อ่ะพูดภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อย
chlorophyll นะคะ เอาอะไรล่ะ
อธิบายเนี่ยเผื่อคนต่างประเทศเขาฟังอ่ะเขาไม่รู้จักน้ำยานางอ่ะหนูอธิบายอีกรอบนึงจ้ะ
You can do by your own นะคะ Easy, but it's difficult to find it because I found it from the neighborhood and I asked for that, can I have some, because I need to do chlorophyll for myself because I'm feeling a little bit sick for a few days. I went to see doctor twice, but it's not get better.
อือฮะ
And now suggestion me to do chlorophyll by this because it's good for health and it's good for me too for now because I'm sick,
อือฮึ
little bit sick,
อือฮึ
Allergic
อือฮึ
ภูมิแพ้กรุงเทพ ก็เลยต้องได้มานั่งกินคลอโรฟิล
อือฮึ มันดียังไงน้องจอยทั้งน้องจอยที่เคยกินมันดียังไงลูก
It's good for my body, makes balance. When you drink a lot of alcohol, you
อ่ะพูดดังๆลูก
when you drink a lot of alcohol, you will get hate inside your body and you feel bad when you wake up. I think many people like that,
อือ ฮึ
same as me. And then when you drink it, you can drink it when you wake up, maybe a little bit by a glass or something like that, you can feel better.
และน้องจอยอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมากินยังไงเอาภาษาไทยก่อนอันดับแรกจ้ะ
It's ภาษาไทยชวนฉันกินยังไง อันดับแรกก็เลยกินเย็นๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ อย่าใส่เยอะนะ เพื่อให้จะให้มันไม่มีกลิ่น character ของตัวใบย่านางเนี่ย มันจะมีกลิ่นของเหม็นเขียวนะ ก็อย่างที่บอกเหมือน asparagus ที่มันสดๆเวลาเราหักเข้าไปหรือไม่ก็แอปเปิลเขียวนะคะ มันก็เลยจะทำให้เรากินยาก และไม่กลิ่นโคลนนิดๆนะกลิ่น earth หน่อยๆนะคะ มันก็จะดื่มยากดังนั้นก็ควรจะใส่อะไรเข้าไปให้เราดื่มง่ายอ่ะง่าย มันก็จะได้ดื่มง่ายๆ แต่ไม่ควรใส่มะนาวนะ ควรใส่เป็นน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็จะได้ที่แล้วนะคะ เนี่ย ก็คือการ crush ที่มันแบบ เกือบจะสำเร็จละ
อือฮึ
แล้วแต่คนนะบางคนเขาจะทำเหมือนซักผ้าก็ได้
ขอภาษาอังกฤษอีกรอบหนึ่งเผื่อคนต่างประเทศเขาฟังเราด้วยค่ะ
ภาษาอังกฤษอะไรอีกอะ
เอาอีกรอบหนึ่งค่ะเผื่อเขา
รอบหนึ่งนะคะ
ดูเรา
And now when you crush it by your hand, I think it's almost done. And you can throw it away นะคะ Throw it away
อ่ะน้องจอยมองกล้องหน่อยจ้า
ค่ะ หน้าไม่แต่ง
ไม่ เป็นไรค่ะ
You can throw it away นะคะ And we're gonna keep the juice. We're gonna keep the juice like this. Don't worry about bubble. You see the bubble, a lot of bubble in here. If you leave it for a few minutes, it's gonna be like this. It's gonna be like this. But your hand should be clean, huh?
อือฮึ ทีนี้เราจะทำใส่ขวดแล้วก็ไปแช่ช่องให้เย็นจัดนะคะ เย็นจัดปุ๊บ จะให้น้องจอยดื่ม ก็ไม่ต้องเย็นจัดก็ได้ค่ะ น้องจอยสามารถดื่มได้เลย
I have method. I have method.
อือฮึ
So we can find in your house. I think every house has it.
อ่าฮะ
Here.
เดี๋ยวขอกรองแป๊บหนึ่งค่ะ
We're gonna pour this slowly. We're gonna pour it slowly.
น้องจอยพูดดังๆค่ะ
We're gonna pour it slowly. Okay. We done for one bottle. Not really full, but
อันนี้คือการ test นะคะ แล้วจะให้น้องจอยดื่ม
you don't have to shake it. You don't have to shake it. You can drink. I'm gonna drink it now because it's very fresh.
อ่าฮะ น้องจอยดื่มเลย อือหือความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
Normally I like juice from vegetable. I like vegetable. I like fruit. And I think and easy to drink for me, very fresh. You can feel like you drink asparagus. You feel like earth from the earth. You can smell of the earth, a little bit of the earth.
อ่าฮะ อีกรอบหนึ่งค่ะน้องจอยดื่มอีกรอบหนึ่งค่ะ อ่าฮะดื่มให้ท่านผู้ชมดูเลย
And not really bad.
อ่าฮะ
It's better than the celery
อ่าฮะ
or Asian cow.
ใช่เหมือน celery จริง
Yes.
น้องจอยขอบคุณย่าตุ่มหน่อย
Thank you for Grandpa Tum, she's passed away already, and she still
เป็น
have the lesson.
น้องของแม่สามี จันดาวแซบซีด
She Yeah, she was a น้องแม่สามี น้องแม่สามี the sister of her husband.
จันดาวแซบซีด
จันดาวใช่แล้วค่ะ อร่อยค่ะ ดื่มง่าย
วันนี้ทำที่ไหนบอกดิ
จันดาวแซ่บซีด จริงๆป่วยนะคะ
Channel
วันนี้ป่วยป่วยมากป่วยมาหลายวัน ก็อยากจะดื่มคลอโรฟิลก็เลยต้องมาทำเองนะคะ แล้วก็กรรมวิธีง่ายมาก So easy to drink, you can do at home, and you have a lot of this already, so you can have in your house, easy for me and free.
อ่าฮะ
Help, good help for free.
อ่า ฮะ
You can do by yourself at home. Bye ค่ะ
ไปเก็บข้างบ้านมา
Bye ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์จันดาวแซบซีดนะคะ แวะมาทานได้ จันดาวแซบซีด address ลาดพร้าว 87 นะคะซอย 1 opposite 7-Eleven ซอย 1. There are so many shops. There are so many food shop here, like kiosk or something like that. And Janda, she has her own house here and sell here. A lot of people, and I confirm, and I don't, not just me confirm that. A lot of people confirm that her food is good taste.
Thank you.
I love it.